นี่ค่ะฮักแท้ทะเลสาบทุ่งกุลาจังหวัด อำเภอชุมพล จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อมาเที่ยวกันได้ค่ะอยู่ใกล้บุรีรัมย์ล่ะค่ะพี่น้องนี่ พร้อมค่ะไปแล้วป้าด
อันนี้ความไม่ได้ครับ
เอาไปแลกองค์ให้ได้ไป
<laughs>
<laughs> เอาไปแลกองค์
ครับ แล้วคนสวยพูดไทยได้ไหม ไม่ได้ <laughs> ได้นิดหน่อยโอเค
ได้นิดหน่อยค่ะ ไปเลยค่ะ
พร้อมไหมบัวขาว
โอ้ยคือบัวขาวตัวล่ะ เบอร์เตอร์บ่ธรรมดา
ไปแล้วนะ
จับเวลาเบิ่งจับเขาให้จักนาที ไปเลยเฮ้อัลฟาเฮ้
อีเอียงข้างนี้วะ
เอาเพิ่นลืมติดสาย
คิดดู
โว้ว ไปแล้วเล่นบรรดาบุตร อันนี้ก็400อันนี้ก็400แยกกันต่างหาก เออ เป็นรอบละ เออ คุณน่ะ แลนออบแลนออบแลนออบ มันพากันมาแล้ว บินบนนั้นบินบนนั้น ฮะ ได้จักชั่วโมงพี่นางได้จับเวลาบ่ โอ้ยบินผู้ใดมีผู้ใดอ้วกบ่
ใจวัยรุ่นนะตัวเล็กตัวเล็กเหมือนจะ คนกลัวเล็กน้อย
ถูกใจวัยรุ่นเว้ยสนุกไหมลูก ม่วนบ่ ฮะ
ถูกใจเขาแหละตัวเล็กร้อง
เอาตัวเล็กร้อง
ร้องนิดนึงผมไปจอด
เออ
เอาสู้ครับสู้อยู่
เอาตัวน้อยร้องบ่
น้ำตาซึมๆครับ
เอาบ่เนี่ย
สนุกไหมสนุกไหม
ถ้าเกิดเอาสองเครื่องนี่ลดราคาข่อยบ่เจ้า
ลดก็ลดได้สัก50 บาทพอไหว
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ลดมากกว่านั้นไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าต้นทุนสูงมากตอนนี้น้ำมัน
เลยค่ะ สมน้ำหน้าพี่แบงค์เลยจ้า
บายบาย
ไปดูไปดูคนข้างหลัง ไปดูไปดู ระวังนะจ๊ะ ยมแห้งเด้อ แห้ง น้ำบุยางแห้งเลยตอนที่เป็น
เอาถ่ายวิดีโอแล้วนะ
น้ำฟองน้ำแดงปะปินปะปินหนาฟองน้ำบ๊ายบาย ต่อไปก็จะแห้งขึ้นแน่นี่ มาพี่แบงค์ บ๊ายบายสมน้ำหน้าพี่แบงค์มีคนกระโดด พี่แบงค์ หัวหน้า ตีกัน ชูกาแบบบิวบิวบาบา
อ่ะไปพร้อม
หัวขาหันหน้าออกลูกหันหน้าออกทางนี้
อ่ะไปพร้อม
จับไหมพี่แบงค์ไม่นั่งจับไหม
แบมเอาขาขึ้นบ่มึงขามันสิ เหยียบน้ำเด้
ทับขาพีเลย
ลองไหม รอบนี้ไปแรงเลยนะ
ทำมา
ทับไว้
ทำมา
อีแบมนี่แม่ขาน่ะมันสิหัก
เอาให้กบหายเลย
ย้อนขาได้เลยบ่
ได้ครับแต่น้ำมันจะกระเด็นใส่เอาขึ้นดีกว่า
แม่ว่าไป ไปอีกรอบเด็กน้อยอยากไปอีกรอบเอาเพิ่นก็บอกไป
ยาวยาว
แก
บ๊ายบาย
เพิ่นบอกว่าให้จับนั่นน่ะเดี๋ยวเราผู้ชายจังหวะ
มีแน่เด้อ
มันดักนั่นแก
มันรวมพอดีเลยเหรอ
เจ้าตกใจเลยติ ก่อนก็ว่าตั้งสิบ่อนตกเด้
บอเป็น ไปเปลี่ยนไป
เป็นแม่ง
เปลี่ยนนั่นยังติดแก้มอยู่ติดตรงแก้ม
ไงเลยบ่อยาก
เสื้อ
แก้มน่ะ
ตกใจแห้งไหน
มา บัวบัว
เอาอันนี้ผู้ใดแม่น
บัว
บ่แม่
บ้านเฮา
มา
ก็บ่บอก
มัน
รอบหลัง
บ่
เอียงเด้อ
จางจาง จาง
เพิ่นสิลงไปยางแห้งนี่เพิ่นสิลงไป
มันบ่ลงว่ะ
มันหมด
รักหลายๆ เอาบ่ลง
สะเทือน
เห็นบ่
โอ้ย
โมเมนพังหรอวะของเขา
มา
มึงต้องทายสโลว์สโลว์
เอามึงถ่ายกูไหมดู
ไม่ใช่กูมึงทายกูหรอ เอามากูทายมันจะได้มั้ย
ถ่าย slow motion ตอนลง
บ่ขวม อาจสิความเด้อาจสิความตรงนี้ละความนี้ละ
ไม่อย่าความเด้อ
ความนี้ละ
ตัวหน่อยนั่นน่ะนี่แต่เด็กน้อยเขา
ลบได้ล่ะลบได้นี่ ไอ้ลาน้อยนี่ลบได้ลูก
คุณให้ความอันนี้มันความ
เอออันนี้มัน ความคือตัวไอ้นั่นก็ได้
ดุเลย
จ่าย3 รอบได้สู3 รอบตัวอันนี้2 รอบแล้ว เศร้าเด้อบ่เล่นอีกเลยเด้
หน่อย
ฮะเอาลบได้ล่ะลบได้นี่ตัวน้อยนี่ มวนบ่ทั้งนั้นน่ะ
นั่งไม่ติดเบาะเลยครับ
โอ้ยกระดงกระเดง
ว้าย ข้ากับโตลงโตลงเลย
เออแล้วแต่บางคนมันกระโดดได้เอาแอลฟ่าก็ลงเอา
เกาะไว้
แอลฟ่าก็ลงเหรอลูก
เสือกเห็นเสือกบ่น่ะจับเนี่ยจับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวเสือกที่พันพ่อ
สิโดดลงให้ยังก็ว่า ฮะ
อยากเล่นน้
บ่เอามันลงน้ำบางอันแน่บางอันนะ บ่
ลงบนบกขวมแล้วมีแต่คนนั่งหนัก
ำแบบปานกลางครับ
พ่อและเกียบ
ถ้าวัยรุ่นจริงๆเขาจะเล่นแรง
ใช่ไหมสนุกไหมคะ เย่
ลาเกียบลาเกียบลน
สนุกไหม เขาไม่กล้าเหวี่ยงให้หนูตกน้ำไงเขากลัวพวกหนูกลัว
ลาเมียว
เขาเลยเอาแค่นี้เบา
ค่อยๆขยับลงมาค่อยๆขยับลงมา
ปิดดังนะ
ขยับให้มันสุดหมองเจ็บก่อน
แบงบอกปิดดังนะ
ตอนลงปิดดังน้ำเดินน้ำให้เขาดัง ได้บ่
ยกมือขึ้นมันติดตูดไม่
ลงเลย
Water buffalo.
น้ำมันทูลงลง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาหน่อยเบิ้งเขาหน่อยฟ้าเบิ้ง มารอรับรอรับอยู่
โอ้ยพีนี่เนาะพีนี่โอ้ยเนาะโอ้ยจะเป็นหักแห้งเนาะ แบงตีลงกาลงดิ
เป็นเท่าไหร่บ่
ลงลง
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย
ตูดมาไหม ตูดลงมา
เลยละตูดเบ็ดเบ็ดบ้างเบ็ดเบ็ด เบ็ด
ตูดลงมาเลย
ไปลงน้ำเลิก
ตูดมาลุงรอบรอบหลับ
นี่เนาะ
เอาละกลัว
อย่างเลย
ลาลงบ่ นั่นไปลงนั่นบ่
จับจับ ไก่ ไก่ไก่จับลงอันนั้นน่ะ จับเป็นลงนั่นแน่น่ะ จับลงกลาง
ค่อยๆเด้อระวังมันมืนมันได
ปล่อย
มันลอยอยู่นั่นน่ะล่ะมันลอยอุ้ยชูชีพชูชีพบลัด ชูชีพบลัดเอามาไหม เกาะก่อนเกาะก่อน เกาะก่อน
โดดน้ำสิปู
Video.
วิดีโอ
Kijk zo uit. Kijk zo uit.
ไอวิดีโอเฮ็ดยังตีลังกา
ยังมองกล้อง
เร็วเลยสุกว่ะ
โอ้ตีถีบเลย เลย ตั้งแต่ถีบมันนี่มันได้ได้มั้ง
บ่ถ่ายมันแล้วโอ้ย
เขาถ่ายวิดีโอไว้แม่
เอามินเอา